สวัสดีครับ พบกับช่อง เกษตร Next-Gen นะครับ วันนี้เรามาตรวจสุขภาพอ้อยของเราที่แปลง 8 ไร่ นะฮะ ตัวนี้ ดูนะครับ การฉีดด้วย 4T ของเรา นะครับ ตัวนี้ ฉีดไปทั้งหมดประมาณ 4 ครั้ง นะฮะปุ๋ยซึ่งเราใช้น้อยมากนะครับ 8 ไร่เราใช้แค่ 8 กระสอบ เดิมทีเกษตรกรเนี่ย จะใช้รองพื้นด้วยนะครับ แล้วก็ใช้บำรุงต้นด้วย อันนี้แค่เราบำรุงต้นนะครับ ส่วน ตอนรองพื้น เราใช้สารปรับปรุงดินเท่านั้น นะครับ เมื่ออ้อยโตขึ้นมาเราก็ฉีดฮอร์โมนไปทั้งหมด 4 ครั้ง นะครับ ดูใบอ้อยยังเขียวนะครับ เฉลี่ยลำอ้อยนะครับที่เราใช้ ตัว เวอร์เนียวัดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 30 up ขึ้นนะครับ diameter นะครับ เดี๋ยวเราไปชมว่าที่เราวัดมันอยู่ตรงไหนมาดูครับ
ตอนนี้เรากำลังตามคุณดนุพลนะคะ เพื่อที่จะไปดูนะคะว่า ผลงานนะคะของการที่ใช้ 4T นะคะ ประสิทธิภาพของ 4T ที่ใช้นั้นนะคะ ได้ประสิทธิภาพเป็นที่เท่าไหร่คุณภาพอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้คือลักษณะต้นอ้อยนะครับความสูง นะครับ ผมสูงอยู่ 170 กว่านะครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับ กอหนึ่งนะครับกอนี้นะครับก็มีกี่ต้นนะครับ เราจะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับกอนี้มีทั้งหมด 11 นะครับ ซึ่งเรามาดู diameter นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางแต่ละ ต้นนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 34 นะครับ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ 35 นะครับ 35 มิลนะครับ อันนี้ 34ลำนี้สิครับ 37 นะครับ โอ้โห ใหญ่มากนะครับ 37 ตัวนี้ครับ 35 อันนี้ฮะ 34มาดูลำเล็กๆบ้างนะครับลำเล็กๆ 27 30 27 28 นะครับ อันสุดท้ายดีครับ 32 นะครับ ซึ่งเรามาดูนะครับ ลักษณะความสมบูรณ์ของอ้อยเนี่ยเราจะดูได้ยังไงนะครับ ดูลักษณะการยืดป้อง นะครับ จะเท่ากันเท่ากัน ตัวนี้ความยาวของป้องเท่าไหร่เราดูทีหนึ่ง อยู่ที่103 มิล นะครับ ระยะการยืดป้อง อันนี้สิ อันนี้123นะครับ ที่ลำใหญ่ๆครับลำใหญ่ๆ118นะครับระยะก็ประมาณ110 120ขึ้นนะครับของ ป้องอ้อยนะครับแล้วก็การยืดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่องเกษตร Next-Gen นะครับเกษตรใหม่ๆที่ทำได้ทำง่ายๆนะครับทำวันหยุดก็ได้นะครับสำหรับ คนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับเราต้องเปิดใจสิ่งใหม่ๆนะครับใช้ สาร เสริมประสิทธิภาพนะครับ 4T นะครับ เดี๋ยวเป็นตัวแทนจำหน่ายครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ